เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถฝากขาย 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย DUCATI SCRAMBLER 800 นะครับ ปี 2021.22 นะครับ คันนี้คือสภาพใหม่ป้ายแดงมากๆเลยนะครับ ลูกค้านะ คันนี้นะครับขายดาวน์นะ อยู่ที่ 60,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะครับ ชุดสีเดิมเลยนะครับ จากโรงงานนะ แถมติดฟิล์มกันรอยมาให้รอบคันแล้วนะครับผม เครื่องยนต์เดิมนะครับ 800 ซีซี นะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลย เครื่องแห้งๆ ไม่เคยแกะนะ รถเหมือนออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้นะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับ ระบบไฟติดครบนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับผม คุ้มๆเลยเหมือนผ่อนไปไม่เสียดอกเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะ รถสวยสภาพดีมากนะ ได้ปั๊ม Brembo มาด้วยนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะฮะ คันนี้ได้เป็นท่อเดิมนะ แต่เรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับผม คันนี้นะครับ เลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับ ลูกค้า น้อยมากๆเลยนะ เจ้าของคนเก่าคือแทบไม่ได้ขับเลยนะครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์นะ อยู่ที่ 2,700 โลเท่านั้นครับ ลูกค้ารถสวยสภาพดีแบบนี้อย่าให้พลาดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะท่อเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ท่อเดินโหดๆเพราะๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะ เจ้าคันนี้นะครับ ย้ำเลยนะ ขายดาวอยู่ที่ 60,000 บาทเท่านั้นครับ ลูกค้ารถสวยๆแบบสภาพดีแบบนี้อย่าให้พลาดกันเลยนะฮะ หากใครสนใจนะฮะทักแชท สอบถามติดต่อได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ จะอยู่ด้านบนเลยนะ คุ้มจริงๆนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะเหมือนผ่อนฟรีไม่เสียดอกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ BView Motorbike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ